สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆของช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับทั้งหมด แปด ตัวแปดรหัสนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ เรามาดูตัวแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน แปดเจ็ดแปด จันสามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สามร้อยยี่สิบ นะครับ เอ็ม บี นะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะครับ จะเป็นเน็ตจำนวน สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ถัดไปนะครับ ตัวที่สามนะครับ ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามห้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สองจิก ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามห้า สี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน ห้าจิก ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดแปดสี่เหลี่ยม ตัวที่หกนะครับ ดอกจันเก้าสี่ศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกนะครับอ่าขอโทษทีนะครับสองจิกใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ดอกจันเก้าสี่ศูนย์ ตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน สิบจิกนะครับ ใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยม ตัวที่แปดนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันเก้าศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันเก้าศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตหรือว่ารหัสเน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟนะครับ ทั้งหมด แปด ตัว แปด รหัสนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปสมัครกันดูได้เลยนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสมัครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง อ่า ชัชวาสไตล์เวอร์ชันสองด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ